อัสสัตดีคะ่ะฮาร์โมนีเองค่ะฮาร์โมนีเสียงผ้าเด็กหญิงนิชนาแซ่จ๋าอัสสัตดีคะ่ะโซลาร่าเองค่ะโซลาร่าเสียงผ้าเด็กหญิงวิภาระสิงอาจอัสสัตดีคะ่ะเปเปอร์เองค่ะเปเปอร์เสียงผ้าเด็กหญิงวันิดาวงใหญ่อัสสัตดีคะ่ะสปาร์ค้าเองค่ะสปาร์ค้าเสียงผ้าเด็กหญิงนิตยาแซเติร์นอัสสัตดีคะ่ะแซนดี้เองค่ะแซนดี้เสียงผ้าเด็กหญิงชุดติกานอวิภูนซับอัสสัตดีคะ่ะบิ๊กจอเองค่ะบิ๊กจอเสียงผ้าเด็กหญิงล้ำท่านผสมน้ำฮาร์โมนีเป็นสโนปี้สโนปีี้้เเสยงผาด็กชวชชิรรรราวุมมพพูจะะ้อองงเเเเเลดดดดนนสีย Instrumental. <laughs> you know dancer and dancer and prancer and Wissen Comet and Cupid and Donner and Blitzen. But do you? Red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it goes. All of the other reindeer used to laugh and call him names. Then they never let Poro dog join in any reindeer.

สแตนต้าเคนทูเซ่รูนเดอร์วินยูนอสซอมไรวนอยู่ไกลไมสลันทุไนเดนมฮาเดรินเดียร์เลฟฮิมเอสเดชัตเดอวิงตี้วิงตี้รูนดับดิเรดโนสเรนเดียร์โยโกดังฮิ